เกิดไม่ทันจะไปรู้อะไร ใครๆก็บอกว่าเมืองไทยไม่เห็นจะมีอะไรดี เป็นแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้แล้ว แต่มีคนบอกว่าเมืองไทยจัดการปัญหาได้ดีกว่าหลายที่ในโลก เพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำงานหนักมาตั้งเจ็ดสิบปี จริงเหรอ เกิดมาเราก็ได้ยินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีตั้ง สี่พัน กว่าโครงการ มีศูนย์ศึกษาพัฒนาให้ความรู้ ให้ราษฎรได้อยู่ดีกินดี เขาเล่าว่าพระองค์ทรงดันด้นไปทั่วราชอาณาจักรไปทรงชวนคนภูเขาให้ปลูกพืชเมืองหนาวแทนพืชเสพติด ก็มีแต่เมืองไทยนี่แหละ ที่พระเจ้าแผ่นดินทรงแก้ปัญหาดิน แก้ปัญหาน้ำน้อย แก้น้ำท่วม น้ำกร่อย ด้วยการทำประตูระบายน้ำ แม้แต่น้ำเสียก็ไปทอดพระเนตรหาทางแก้ รถติดถนนไม่พอ ก็ให้สร้างทางลอยฟ้า วิ่งกันฟรีไม่เสียค่าผ่านทาง เราเกิดไม่ทันช่วงเวลาที่ทรงเป็นศิลปิน เป็นนักกีฬา ทั้งในน้ำและบนบก ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือดีๆไว้ให้คนอ่าน แต่เราก็มารับรู้ได้จากสิ่งที่ท่านทรงทิ้งไว้ ภาพเป็นล้านๆภาพที่บอกได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลมหาราชทรงทำอะไรไว้บ้าง ขนาดโลกยังยกให้เป็น King of Kings เลย ไม่ธรรมดานะ บางเรื่องเราก็เกิดไม่ทัน แต่ก็ทันได้เห็นความโศกเศร้าของคนทั้งประเทศ ได้ยินเสียงร้องไห้ระงมเมื่อสี่ปีก่อน และพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ก็ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ ว่าจะทรงตามรอยพระบาท สืบสานต่อยอดพระราชกรณียกิจพระราชบิดา เพื่อความสุขแห่งอาณาประชาราษฎร เสียดายที่เกิดไม่ทัน แต่ก็เรียนรู้ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ